ตัวเนี้ย บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถเปิดดังได้เพราะว่าเปิดดังมากๆชาวบ้านบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยเขาด่าเลยค่ะมันมันมันดังจนเขาขายของไม่ได้กันมันดังมากจริงๆค่ะ
อ่าฮะ ฮะ แล้วเราทำไงดี
ก็บอกลูกค้าเปิดเปิดเปิดนิดเดียว
อ๋อเปิดตัวตัวนี้เปิดเบาๆก็ก็เพราะ
เปิดนิดเดียวเมื่อกี้หนูเปิดไปประมาณ เนี่ยหนูเปิดมันนิดเดียวเองนะคะจิ๊ดเดียวเลยนะเนี่ยแค่นี้เอง
อ๋อ ใช่อันนี้ก็ยังบ้านบ้านก็ยังแตกอยู่นะนี่เราลดตรงนี้นี่นี่เห็นไหม
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เราลดเมนแล้วเราก็เพิ่มตรงนี้แอบนะ
ใช่ คือเราต้องเปิดนิดเดียวเลยอ่ะ
โอ้แต่ทิศเดียวก็พอแล้วนะ
ใช่ค่ะ เราเราเราจะเน้นเกรดไม่เหมือนคนอื่นเขาเราเน้นเกรดที่เน้นคุณภาพ
ฮะ นี่ว่าว่า
ตัวไหน
ว่าแตกงี้ ร้านเนี่ยมีคนดูเกือบครึ่งล้านแล้วแค่คลิปเดียวนะ ผมจะบอกให้มีคลิปเดียวผมจำไม่ได้แล้วคลิปไหนนะ ดูห้าแสนกว่า นะฮะคราวนี้ แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะดูสองแสน แล้วอีกคลิปหนึ่งดูแสนกว่าสามคลิปรวมกันสามแปดแสนนะฮะไม่ต้องพูดถึงคลิปอื่นๆที่ดูหลักสองสามหมื่น
ค่ะ
แสดงว่ามีคนดูเป็นล้านแล้ว
ค่ะ
มีคนเห็นร้าน E-Mart เป็นล้าน
ค่ะ
มีอะไรสมนาคุณลูกค้าหน่อยไหมเนี่ย
อ่า อะไรดีล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวกันนะ
เออเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะฮะผมผมมาหักคอเอาสดๆเลย
อะไรดีอ่ะ
ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะ แปลว่าบอกว่าคลิปนี้เนี่ยแล้วก็มาซื้อของมีอะไรแถมหรืออะไรอย่างนี้ นี่เราต้องบอกด้วยนะว่าล้านวิว อ่าดีไหม
อ่าล้านวิวใช่ไหม
อี-มาร์ท ล้านวิวนี่ ล้านวิวจริงๆนะฮะถ้าเกิดไปนับเนี่ย
ล้านวิว
เฮ้ยโหสุดยอดเลย
จริงเหรอพี่จริงเหรอ
เอ้า มีคลิปหนึ่งห้าแสน
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย
งั้นหนูก็ดังแล้วสิ
ดังนะ
<laughs> ดังจริงป่ะ
อ้าวคุณไม่เชื่อเดี๋ยวคุณนี่ผมจะเปิดให้ดู
จริงเหรอ
ผมผมมาถ่ายเนี่ยประมาณเกือบสามสิบคลิป
พี่เชื่อไหมว่าหนูไม่มีเวลากลับไปดูคลิปใครเลยนะไม่มีไม่มีดูเลยนะพี่
โอ้ไม่เป็นไรครับ แค่ขายก็ไม่ทันละ ผมให้ดูนะ นี่นะ อันนี้ผมถ่ายไปด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอ <laughs> สดสดจริงๆใช่ไหมคะ
นี่ เนี่ยดูช่องผมนะ นี่นี่ วิดีโอที่ได้รับความนิยม เรื่องราวดูเยอะสุดนี่ฮะ ขึ้นเลยอันแรกห้าแสน
พี่
ห้าแสนสอง
พี่เชื่อไหมว่าถ้าเกิดพี่มาถ่ายสิบแปดนิ้วหนูนะคนดูเยอะกว่านั้นอีกดีแบบเยอะมากๆ
ฮะ โอ้โห นี่นะฮะ โอ้แต่ช่วงนี้โควิดนี่อีกคลิปหนึ่ง เท่าไหร่แสนเจ็ด รวมเป็นเท่าไหร่หกแสน ห้าแสนสองกับแสนเจ็ดรวมเป็นประมาณเจ็ดแสนละ เจ็ดแสนเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะฮะมีอีกเท่าไหร่แสนกว่าอ่าสามคลิปรวมกันแปดแสนแล้วนะ ยังมีคลิปเป็นหมื่นอีกเป็นเพียบเลยหลายหมื่นเลยหกหมื่นสี่หมื่นสามหมื่น
โอ้ โอ้ ขอบคุณค่ะ
นี่นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ผมก็เลยมาทวงของ
ได้
อ่ามีอะไรจะสมนาคุณ
อะไรดีอ่ะเดี๋ยวกันนะ
ฮะ
แล้วจะจัดโปรยังไงอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่ แล้วแต่แบบถ้ามีลูกค้าอุ้ยมาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้วถ้าถ้าลูกค้ามาซื้อนี่ยังไงฮะแต่ว่าให้อะไรพิเศษไหม
เอาอย่างนี้เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวก่อนนะ
นะ
ปกติหนูไม่ได้แถมนะ บอกบอกว่ามาจาก dadmom นะ
ฮะ
หนูจะให้
dadmom ล้านวิว
ใช่แล้วแบบนั้นวิวนะ
ถ้าดูดูจากคลิปนี้
อ่า หนูจะแถมไม้นี้ไปด้วย
เอาเอางี้เป็นรหัสดีกว่าเป็นรหัสว่า อี-มาร์ท ล้านวิว
อ่า อี-มาร์ท ล้านวิวนะ
อ่า อี-มาร์ท ล้านวิวแต่สมมติมามาดูลำโพงปุ๊บบอกว่าเนี่ยผมมาผมดู
ใช่
อี-มาร์ท ล้านวิวมา
ได้ได้
จะดูคลิปไหนไม่รู้แหละแต่ถ้าคุณบอก
ได้
อี-มาร์ท ล้านวิว
ค่ะ หนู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 จะแถมอันนี้ที่ดีๆให้
อ่าแถมให้
หนูให้ทั้งหมด
เท่าไหร่กี่ตัว
ห้าสิบ
ห้าสิบตัว
ห้าสิบตัว
ห้าสิบตัวเลย
ใช่ห้าสิบตัวซื้อชิ้นไหนก็ได้แล้วบอกมาแล้วหนูจะแถมนี่ให้ทันทีเลย
มัน โอ้โห เอ๊ะจะจะจะรอดไหมเนี่ยเกิดซื้อสายทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรบอกว่ามาจากนั้นนำ
<laughs> โอ้
สัมมสัมมนาคมมาจากที่
ฮะ ซื้อสายเส้นเดียวแล้วบอกว่า
ค่ะ
อี-มาร์ท ล้านวิว
ค่ะ ให้เลย
ให้ไมค์เลยเหรอ
ให้ไหมอ่ะเฮ้ยใส่ไม่ได้สิเอาลำโพงสิเพราะว่าหนูเป็นลำโพงดิ
เอ้ยต้องต้องซื้อ ใช่ต้องซื้อลำโพง อ่า
ลำโพงรุ่นไหนก็ได้
ลำโพงรุ่นไหนก็ได้แต่แต่เราจะไม่ลดใช่ป่ะแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ลดไม่ลดว่าเอาไมค์ออก
อ่า ใช่ไม่ลด
รุ่นไหนให้ไมค์ตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่ง
ใช่
รุ่นไหนให้ไมค์สองตัวก็สองตัว
ใช่แล้วก็ให้อีกตัวหนึ่ง
ให้ให้ฟรีเลย
ห้าสิบให้ฟรีเลย
นะฮะแต่แต่ต้องบอกว่าอีต้องบอกว่า
สองสองร้อยเก้าสิบบาท
อี-มาร์ท ล้านวิวนะ
ใช่อี-มาร์ท ล้านวิวนะ
นะ คือแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ดู อี-มาร์ท ล้านวิวมาบอกว่าดูดูดูแต่ไม่บอก อี-มาร์ท ล้านวิวเราจะมีรหัสนะ
ใช่รหัสอะไรดีอ่ะ
เราจะมีโค้ดว่า อี-มาร์ท ล้านวิวไง
อ่ะ อี-มาร์ท ล้านวิวอ่ะใช่ใช่ใช่
บอกว่าเนี่ยผมมาซื้อผม อี-มาร์ท ล้านวิว
ได้
ไหนบอกจะแถม
ใช่
ถ้าใครเห็นนะ
หนูให้ห้าสิบตัว
ห้าสิบตัวนะ
ใช่ค่ะ
มาก่อนได้ก่อนหมดหมดก่อน
ได้มาก่อนได้ก่อนค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมาเอาไปสิบตัวก็หมดแล้ว
ได้
ไม่ถึงห้าสิบหรอก <laughs>
มามาก่อนปีใหม่กันหน่อยนะเพราะว่าปีใหม่เดี๋ยวขายไม่ทัน
ฮะ มีถึงห้าสิบตัวเลยเหรอเนี่ย
<laughs> มีมีหนูมี
ถามจริง
ฮะ
มีถึงห้าสิบตัวเลยเหรอ
มีมีหนูมีเป็นร้อยหนูมีหลายร้อยค่ะ
ถามจริง โอ้โหเหรอ
ใช่
อ่าห้าสิบตัวแรก
ค่ะ
ห้าสิบตัวหมดคือหมด
หมดคือหมดค่ะ
นะฮะ แล้ว
ไม่หลอกไม่โกหกแน่นอน
ไม่มีโกหก
เราที่ร้านเราเน้นความชัดเจน
เหมือนเหมือนเหมือนคราวที่แล้วลำโพงอะไรนะสี่ร้อยเก้าสิบใช่ป่ะ
ใช่
สามสิบตัวมาก่อนเอาไปก่อน
มาก่อนตอนนั้นนะมีสามสิบตัว
ใช่
แล้วพอหมดปุ๊บหนูต่อโปรให้อีกนะหนูต่อโปรให้อีกสามสิบเป็นหกสิบนะคะ
ก็วันนั้นมีสามสิบตัวก็สั่งเข้ามาอีก
ใช่ใช่หนูพอหนูไปค้นเจออีกสามสิบหนูก็ต่อโปรให้อีก
เพราะว่า
แล้วก็เกลี้ยงเลย
ผมว่าเพราะว่าคนดูไปเป็นเดือนแล้วคนมาถามอีกหมดยังหมดยังหมดยัง
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
แต่ตอนนี้หมดหมดเกลี้ยงจริงๆใช่แต่เดี๋ยวหนูก็จะพยายามหาอะไรมาลงให้
ตอนนี้หมดจริงๆฮะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูพยายามก่อนเอาที่แบบขาดทุนน้อยน้อยที่สุด
ฮะ อ่าโอเคนะฮะเราจะมีโค้ดรหัสนะ อี-มาร์ทล้านวิว
ใช่ค่ะอี-มาร์ท ล้านวิวนะคะตัวไหนก็ได้เดี๋ยวหนูแถมเพิ่มอีกหนึ่งตัวไม่ว่าจะซื้อ
นะฮะ
หกร้อยเก้าสิบก็ให้นะ
อ่าแต่ต้องเป็นลำโพงนะ
ลำโพงนะ
ไม่ใช่ซื้อสายนะครับ
ไม่ได้นะ
ซื้อสายเส้นหนึ่งขอไมค์ไม่ได้นะ
ใช่ ต้องเป็นลำโพงที่
อ่า
ที่เสียบไมค์ได้ด้วยนะเพราะเราจะใช้จะได้ไปใช้กับไมค์
อ่า
เช่นเช่นเช่นตัวจิ๋ว
อ่ะตัวนี้เลยตัวนี้เลยเสียบเลย
อ่ะ ตัวนี้ก็ให้เลยอ่ะหนูจะทำให้
อ่าอ่าลองอ่าเรา test ไมค์ให้ดูเลยไมค์ตัวนี้ นี่นะฮะ ล้านวิวจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกนะถ้าใครไปบวกลบเนี่ยแค่สามคลิปก็แปดแสนแล้ว อีกอีกยี่สิบกว่าคลิปเนี่ยเป็นหมื่น
จริงเปล่าจริงเปล่า
นะฮะ อย่าลืมไปติดตามช่อง E-Mart ด้วยนะฮะ แต่ถ้า E-Mart หมื่นหมื่น sub ให้อะไรอีกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวให้อีกนะคะโอเค
โอ้โห ตอนนี้ E-Mart กี่ sub แล้วนะ
ไม่รู้หนูยังไม่รู้เรื่องเลย
เกือบแปดพันนะมั้งผมที่ผมเห็นน่ะเจ็ดแปดพันน่ะ
เหรอคะ
เอาละครับเทสนะครับ
พี่เบียร์ตรงนี้แต่งแต่งยังปรับยังไงเอ๊ะตอบผิดอันปะ
เดี๋ยวนะฮะ
อ่ะบัสบัสมาต่อยพี่หน่อย
เอ๊ะนี่จะคุยกันยังว่าจะให้เนี่ย
หนูไม่ได้หนูตัดสินใจได้ค่ะ
นะ อี-มาร์ท ล้านวิวอ่าถ้าบอกว่า อี-มาร์ท ล้านวิวใครมาซื้อแน่เป็นโค้ดรหัสนะฮะอย่าลืมบอกด้วยนะฮะ
ทดสอบไม่ดัง
ต้องเสียบถ่านไหมใส่ถ่านไม่ได้อ่าไม้สายอ๋อมาแล้วนี่นะฮะ
โลโล
นี่ มี
ไม่ใช่อ่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้มันดังนะนี่
โลโล โล
อ่า
ปิดตรงนี้ค่ะเมื่อกี้พี่เขาปิดตรงนี้อยู่ โลโลเช็คหนึ่ง
อ๋อ
โลโล
อันนี้อันนี้เป็น
โลโล
volume รวม
โลโล
มีระบบตัด
เช็คหนึ่งสองขา
ไม่มีระบบตัดเสียงเนาะ
ไม่มีค่ะ
ก็คือเป็นคาราคารา
โลโลเช็คหนึ่งสองสาม
คาราโอเกะไปเลย
ใช่ค่ะโลโล เช็คหนึ่งสองสามหรือเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะไอตัวไข่ดีหนูเลยนะ ให้หมดนะ
อ่ะเดี๋ยวผมไปลดเสียงตัวนี้ก่อน แน่ ตอนนี้อันนี้กลายเป็นตัวขายดีแล้ว
โลโลทดสอบนะคะตัวนี้เป็นตัวไข่ดีนะคะ
ใช่ไหมฮะ
โลโลเช็คหนึ่งสองสามสี่นะคะ
โอ้โหเสียงดีนะฮะ
เราจะให้อีกหนึ่งตัวนะคะต้องบอกอย่างคลิปอะไรนะ อี-มาร์ท ล้านวิวนะคะโอเค
อีมาร์ทล้านวิว นะฮะ อีเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือด้วย อี-มาร์ท ล้านวิว
ได้ค่ะ
ต้องต้องบอกคำนี้นะต้องพูดคำนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
อี-มาร์ท ล้านวิว
ให้ฟรีๆไปเลย
นะฮะแต่ต้องซื้อลำโพงนะฮะ
ให้ฟรีๆซื้อตัวไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมด
ตัวไหนแต่ขอแต่ขอให้เป็นลำโพงที่มีช่องโฟนเสียบนะคะมันจะได้เอาไปแล้วมีมีมีประโยชน์
ขอให้เป็นลำโพง มีช่องเสียบ ได้มิก Mixer ก็ได้
ได้อะไรที่มี
นี่อันนี้ก็ดีเนี่ย Mixer มีที่เสียบ
เนี่ยอย่างได้หมด
นะ
ได้หมดขอให้มีที่เสียบนะคะอ่าเดี๋ยวให้เลยนะคะ
อ่าขอให้มีที่เสียบนะฮะ นะถ้าไม่มีที่เสียบก็เสียบปากไม่ได้
<laughs>
<laughs> นะฮะ แต่ต้องพูดคำว่าเจ๊
อี-มาร์ท ล้านวิวนะคะอ่า
อี-มาร์ท ล้านวิวนะ โอเคนะล้านวิวนะฮะ
อี-มาร์ทล้านวิวนะคะ
เดี๋ยว ล้านวิวถ้ามาซื้อสักหมื่นคนทำไงเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนละพันนี่มันไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ขอให้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผม อี-มาร์ท ล้านวิวนะฮะได้ไมค์แถมไปเลยนะฮะซื้อชุดไหนก็ได้นะครับ นะฮะ
ที่ที่ให้เนี่ยไม่ใช่ไมค์ของเล่นนะคะเป็นไมค์ดีๆเลยนะคะ
อ่ะเมื่อกี้ test ให้ดูแล้วนะฮะไมค์ดีนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นไมค์ดีๆเลยนะ
เสียงดีเลยมีเอ็กโคมีอะไรเรียบร้อยนะฮะอยู่ที่ระบบ นี่นะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ได้ค่ะ
จะขาดทุนไหมเนี่ย
ไม่ขาดค่ะเราจัดเป็นช่วงโปรโมชั่นเนาะไหนๆลูกค้าก็มาช่วยกันอุดหนุนก็เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะมีอะไร
<laughs> อ่า เนาะ ฮะมีอีฟ
เอามีเสื้อเชอร์แมนเนี่ย
มีเสื้อด้วยโอ้โหแถมเสื้ออีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แถมเสื้อนะคะถ้าเกิดซื้อเชอร์แมนนะคะ
อ๋อเหรอ
เป็นช่วงโปรนะคะเป็นโปรนะคะ
โอ้นี่ฮะซื้อเซอร์แมนแถมเสื้อ สวยนะฮะเสื้อสวยมากเป็นเสื้อผ้าดีผ้าเนื้อดีมากเลยนะฮะ ถอดตัวนี้ให้ไปเลยไหม
ให้หนูมีตัวใหม่ให้ค่ะหนูมีตัวใหม่นะคะ
<laughs> แต่ต้องเป็นของผลิตภัณฑ์ของเชอร์แมนเนาะ ผลิตภัณฑ์เชอร์แมนเนาะ
นะคะมีให้ใหม่ๆนะคะ
อ๋อ โอเค นะฮะใครตอนนี้ใครซื้อเชอร์แมนที่นี้เนาะ
ใช่
รุ่นลายสวยนะเนี่ย นี่นะฮะเชอร์แมน
นี่นะนี่นะหนูหนูจะให้นะ
อ่าแล้วก็มีหลายไซส์
มีหลายไซส์ค่ะ
อ่าไซส์อ้วนก็ได้ได้หมดนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะฮะสวยนะ
จัดเป็นโปรให้นะคะ
เชอร์แมนเนาะ
ใช่ไหม
เชอร์แมนมีหลายรุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมปักคลิปไว้ก็ได้เพราะผมมาถ่ายเชอร์แมนหลายรุ่นอยู่
ได้ค่ะ
นะฮะขายดี นะ
อ่าใช่
อ๋อได้กระซิบแล้วไม่เอาครับไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ให้ลูกค้าแล้วกันครับ
ได้ได้ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ครับ ให้ลูกค้าว่าแล้วก็กระซิบ
<laughs>
<laughs> นะครับขอบคุณมากนะครับผม
ได้ค่ะแล้วมาใหม่นะคะกระซิบบอกหน่อยนะคะพี่
นี่นะฮะ ฮะ ฮะ วันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจมานะพอดีผมไปเมืองทองมาแล้วก็เลาะเลาะเลาะ
อย่าลืมนะอย่าลืมไปดู soundbar พันพันกว่าบาทนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าผมจะมามาถ่ายซาบาพันกว่าบาท
เดี๋ยวจะมี soundbar พันกว่าบาท แล้วก็สิบแปดนิ้วพี่
สิบแปดนิ้ว
จริงๆจริงๆอันนี้การันตีขีดเส้นใต้เลยว่าดีจริงจริงดีมาก
นะฮะ อ่าโอเคนะครับผมขอบคุณครับนี่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นะครับขอบคุณครับมีเจ้าหน้าที่หลายคนเลยนะครับขอบคุณครับ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
นี่กำลังติดป้ายจะส่งลูกค้า
ครับ
อ๋อนี่เขียนด้วยมือเหรอฮะเนี่ย
เขียนด้วยมือ
เขียนเขียนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่พี่ว่าผมใช้อะไรเขียน
ไม่ผมนึกว่าใช้คอมปริ้นออกมาอะไรเงี้ย
เอ่อลูกค้าบางทีส่วนมากจะโทรมา
อ่า
แล้วลูกค้าไม่ยอมพิมพ์มาให้เราเลยต้องใช้อย่างนี้คือบางคนเขา
อ๋อ นึกนึกผมนึกว่าปริ้นเป็นอะไรเป็นสติกเกอร์แปะอะไรอย่างงี้
เดี๋ยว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 ทางขนส่งเขาจะมีแปะให้อีกทีอันนี้หนูแปะให้ดูว่าไม่ไม่ให้สลับตัวแค่นั้นเอง
อ๋อเดี๋ยวทางมาส่ง แต่ว่าดีมากนะฮะเนี่ยนี่มีมีตรงนี้อันทุกอันเลย
ทุกอันค่ะ
ระวังของแตกสินค้าโยนโอเค
ใช่ค่ะเพราะหนูเพราะหนูต้องต้องป้องกันทุกอย่างค่ะตรงนี้ค่ะ
นะฮะ แสดงว่ามีคนโยนแล้ว
แต่หนูก็ดูแลให้ให้นะคะแต่หนูก็ดูแลให้ทุกอย่าง
<laughs> ฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะมาถ่ายซาบาให้ดูนะฮะแล้วก็มีสิบห้านิ้วที่โฆษณาไว้สิบแปดอสิบแปดนิ้วนะฮะ
แล้วก็สิบแปดนะคะสิบแปด วันนี้และและ